สำหรับคำสั่งต่อมานะครับคำสั่ง increment decrement และ clear นะครับ ผมจะให้ machine code เป็น 0100 แล้วก็ให้ 2 บิตหลังเป็นบิตเลือกนะครับ ว่าจะเอาเป็น increment decrement หรือว่า clear โดยมี 2 บิตที่ 2 และบิตที่ 3 เป็น destination นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการรันคำสั่งนี้โดยบน CPU ตัวอย่างนี้นะครับคำสั่งอย่างแรก CU จะ fetch คำสั่งมาที่ตัว instruction register ประมวลผลคำสั่งแรกเป็นคำสั่ง increment R1 CU จึงทำการย้าย address จาก PC มา ADR โดยการสั่งให้ PC low byte ส่งค่ามาใน data bus แล้วก็ให้ ADR low byte อ่านค่า ต่อมา cycle clock ต่อมาสั่งให้ PC high byte ลงมาใน data bus แล้วก็ ADR high byte เก็บค่า cycle ต่อมาให้ R1 เขียนค่าลงมาใน data bus และให้ PC เก็บค่าใน low byte cycle ต่อมา increment PC cycle ต่อมาให้ PC low byte เขียนค่าใน data bus และให้ R1 เก็บค่าใน register cycle ต่อมาให้ ADR low byte เข้าใน PC low byte แล้วก็ cycle ต่อมาให้ ADR high byte เข้า PC high byte cycle ถัดไป PC increment บวก 1 แล้วก็จบการทำงาน ต่อมาคำสั่ง decrement C ก็คล้ายๆเดิม CU fetch ค่าเก็บมาใน IR ย้าย address จาก PC เข้า ADR สั่งให้ R1 เก็บค่าเข้าไปใน PC increment PC แล้วก็เก็บเข้ามาใน R1 ต่อมาก็ย้าย address จาก ADR กลับเข้า PC increment 1 ที่ PC แล้วก็เสร็จสิ้น ต่อมาคำสั่ง clear เก็บ instruction ใน IR ประมวลผลเป็น clear ทำการย้าย address จาก PC เข้า ADR ย้าย R1 เข้าไปใน PC สั่ง clear PC ย้ายข้อมูลกลับมาใน R1 ย้าย address กลับเข้าไปใน PC increment PC โดยผมคิดว่าเรายังสามารถทำให้มันมีประสิทธิภาพได้มากกว่านี้ อาจจะเป็นโดยการให้ตัวของ register เป็น counter หรือว่าอาจจะมี counter แยกออกมา เพื่อที่จะลดเวลาที่เราจะต้องย้าย address จาก PC ไปเก็บไว้ในที่อื่น ซึ่งใช้เวลานาน